ชาว RO ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง UID เท่านั้น เงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดนส์นะครับผมวันนี้มาเดนส์ gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็มาครับวันนี้เรามาเล่นกันกับ ROMC กันต่อนะครับผมกับ Ragnarok Mobile Classic นะครับก็จริงๆวันนี้เป็น day ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3ถ้าจำผิดก็คือ3นะครับ day ที่3ละวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าใครที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อน หรือว่าเคยเล่นมานานมาแล้วหรือแบบจำไม่ได้ว่าเล่นยังไง หรือว่าไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงดี เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีข้อมูลเยอะมากๆ ระบบมันเยอะระบบมันซับซ้อนนะครับ วิธีการเล่นก็เยอะหลากหลาย ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเรื่องของผู้เล่นใหม่กัน วันนี้คลิปแรกนะครับ เรื่องของผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของการเทคนิคการเก็บเลเวลกันตัวละครนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปแรกคลิปนี้มาครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากก่อนเลยนะ ตอนนี้นะครับใครที่เล่นแล็ก RMC นะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าสายฟรีสายต่านสายเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่มือแก่นะครับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานเพศอะไรก็ได้หมดเลยนะครับตอนนี้ผมรับสมัครเข้ากิลนะครับเพราะว่ากิลเพิ่งสร้างนั่นก็คือกิลนี้นั่นเองนะครับกิล TMZ ของเรานะครับตอนนี้ก็มีสมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะคัดเพิ่มแน่นอนนะตอนนี้รับสมัครเข้ากิลมาก่อนเพราะว่า กิลเนี่ยตอนนี้นะครับมีอีเวนต์กิลนะ หมดวันที่ 16 นี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ากิลรีบเข้าเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้ากิลที่มีจำนวนคนครบ 70 คนเนี่ย คุณจะได้เงินเยอะมากและได้รางวัลเหรียญกิลไปอัพ skill แต้มกิลกันเยอะมากเลยเดี๋ยวเรื่องกิลผมพูดให้ฟังทีแล้วกันเนาะแต่ว่าห้ามพลาดแล้วกันถ้าใครเล่นเนี่ยต้องหากิลนะครับกิลนี่จำเป็นมากและสำคัญและตอนนี้มีอีเวนต์ด้วย สมัครเข้ากิลมากันได้นะครับ แล้วก็มี Discord ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะ Discord ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถสมัครแล้วก็กดเข้า Discord กันมาได้เลยนะทุกท่านมาเดี๋ยวนี้เรามาดูกันเรื่องของการเก็บเลเวลนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปดูคือเกมนี้นะครับ Ragnarok นะครับ RMC เนี่ยมันเหมือน ROM ที่เป็นภาค Eternal Love เลย ก็คือจะมีการเก็บเลเวลนี่อย่างตอนนี้ผมก็คือเลเวลแค่ 71 นะครับ วันที่ 3 บางคนเนี่ยเขาไปถึง 80 82 กันแล้วนะทำได้ยังไงกัน อยากรู้ไหม ก็คือจริงๆมันจะมีเทคนิคอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันก็คือ 1 เลยนะครับเข้าใจก่อนว่าการเก็บเลเวลนะ เกมนี้ก็คือมันจะมีหลายแบบ 1 คือทำ quest นะครับการเก็บก็คือ 1ทำ quest 2 คือลง dungeon 3 คือทำ quest ป้าย 4 คือลงฟาร์มมอนนะครับ ก็คือปล่อย bot ฟาร์มมอนตีมอนไปเรื่อยๆ เหมือนเราเล่น Rag ในคอม ใครที่เคย Rag ในคอมนะครับ ก็ มาฟาร์มมอนได้นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราพูดถึงเรื่องการฟาร์มมอน เพราะว่าการฟาร์มมอนเนี่ยข้อที่ 4 เรื่องของการฟาร์มมอนเนี่ย เป็นแหล่งเก็บเลเวลหลักอันนึงเลยที่หลาย ๆ คนอาจจะพลาดไปหรือว่าทำผิดพลาดหรือว่าทำผิดเทคนิคไปนิดนึงมันก็จะเวลช้าตามเพื่อนไม่ค่อยทันละ อย่างของผมนี่ก็คือพลาดไปเยอะเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้ได้แค่71จริงๆมันไปถึง 80 ได้เลยนะวันที่ 3 เนี่ย คือถ้าเกิดเรายิ่งเลเวลเยอะ ต้องบอกว่ายิ่งเลเวลเยอะนะครับ ยิ่งดีเพราะอะไร เพราะว่าคุณจะได้ stat ที่สูงขึ้น ใส่ของได้โหดขึ้น อัพของได้โหดขึ้น และถ้าของคุณโหดขึ้นทั้งหมดเนี่ย คุณสามารถไปลง dungeon หาของฟาร์มของไปผ่านไปหอไปล่าบอสนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งการหาของนั่นเองนะครับ ดังนั้นพื้นฐานของเกมแรกเลยคือเรื่องเลเวล อ่ะทีนี้มาครับมาดูเรื่องของไอตัวสกอร์แต้มจำกัดการเก็บเลเวลฟาร์มกัน คือการฟาร์มเลเวลการตี monster ที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อหนึ่งที่สำคัญในการเก็บเลเวลเนาะ มันจะมีข้อจำกัดมีขีดจำกัดในแต่ละวันอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยคนแม่งเปิด bot ทั้งวันทั้งคืนเลเวลตันไปเลยนะครับ ดังนั้นเขาเลยมีเพดานจำกัดอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะฟาร์ม โดยการตีมอนฆ่ามอนเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ ก็คือนี่เลยนะ Daily Battle นะครับ Daily Battle เนี่ยมันจะเป็นขีดจำกัดในการฟาร์มมอน ซึ่งมันจะนับจากการที่เราฆ่ามอนได้ อย่างเช่นเราฆ่าได้ 1 ตัว 2 ตัวนี้ก็จะนับไปเรื่อยนับไปเรื่อย มันจะนับ 2 คนได้ทำ damage สูงสุด แล้วมันก็จะเฉลี่ยกันไปตาม EXP มันก็จะมาลดทอนไปเรื่อยแหละ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่า Daily Battle ตรงนี้ของคุณยังไม่เต็มยังไม่แดงยังเป็น0ทับตึ๊ดๆๆอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะไปฟาร์มมอนได้ ซึ่งไอ Daily Battle เนี่ยมันจะทำให้คุณเวลาคุณตีมอนเนี่ยจะได้ EXP และจะได้ของ drop ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้คุณเต็มเมื่อไหร่แดงนี้เมื่อไหร่นะครับ คุณจะไปตีมอนอะไรเนี่ย มันจะของไม่ drop ละ เดี๋ยวผมให้ดูนะ คุณจะไปตีมอนหรือว่าจะไปล่าบอส เอ้ยไปตีมอนเนี่ย ตีมอนเนี่ยก็คือของจะไม่ drop EXP จะไม่ได้ แต่ว่านะครับ การล่าบอส mini boss การทำ quest ของยัง drop อยู่ปกติ นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ต้องอย่าลืมนะ บางคนคนเล่นใหม่เลยเขาอาจจะไม่รู้กันเนาะ ก็อันนี้เป็นฝากไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อย่างของผมเนี่ย วันนี้เนี่ยมันเริ่มมันตันไปละ เดี๋ยวผมให้ดูไปตีให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวหาบอลสักตัวนะนี่เดี๋ยวผมมาตีหนอนน้อยนะ5,500นะครับ ตีหนอนน้อยดู ปิ้วนะครับ ไม่มี EXP ขึ้น ไม่มีของ drop ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ นี่คือตันละ ดังนั้นเนี่ยถ้าตันปุ๊บคุณไม่ต้องไปฟาร์มแล้วนะครับ หรือว่าถ้าจะเกิดจะฟาร์มไปเอาอัพสมุดอัพอะไรเงี้ยก็ได้หมด แต่ว่ามันจะเวลไม่ขึ้นละและของจะไม่ drop ละ แต่ยังล่าบอสกะทำ quest ได้อยู่นะอย่าลืม อันนี้เป็นเรื่องของขีดจำกัดการอัพเวลนะครับ ซึ่ง มันเพิ่มยังไงครับ อยากได้เยอะกว่านี้ทำยังไงดี นั่นก็คือมันจะเพิ่มตาม tier ซึ่ง tier เนี่ยมันมาจากการอัพคลาส ตอนแรกเราเป็น novice เกิดมาเป็น novice เป็นเด็กน้อยนะครับ ยังไม่มีอาชีพเลย ตอนนี้มันก็จะได้เวลหนึ่งพอเราอัพอาชีพหนึ่งอาชีพเป็นสายธนูอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น 3,000 ตอนแรกมันเป็น 3,500เนาะ แรกสุดเลยกับอาชีพขั้นแรก เป็นสายดาบสายโจรสายเวทสาย heal เนี่ยก็มีเต็มที่ 3,500 ส่วน 5,500 เนี่ยคุณจะได้ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนคลาสที่ 2 นั่นก็คืออย่างเช่นของผมเนี่ยก็คือเป็น hunter เนี่ย เป็น hunter ละ ก็คือจาก archer ง่อยๆ มาเป็น hunter daily เราก็จะเพิ่มเป็น 5,500 นะครับ ส่วนถัดไปอัพขั้นอีก Advanced เป็น sniper ก็ขึ้นไป 7,500คลาส3ก็เป็น 11,000อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะเพิ่มตามขั้นไป และนะครับไอแต้มนี้เนี่ยมันรีทุกตี 5ดังนั้นนะครับทุกคนอย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยในแต่ละวันก็ต้องเปิด bot ทิ้งไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าอันเนี้ยไอแต้มนี่แหละมันเป็นสิ่งสำคัญเลยในการฟาร์มอัพเวลนะครับและถ้าคุณหาตีได้ก็จะยิ่งดีนะทุกคนก็ลองกันดูนะครับทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของการฟาร์มเนาะทีนี้มาอีกเรื่องนึงคือที่สำคัญคือเรื่องของการ ลง dungeon นะครับเกมนี้เนี่ย dungeon มันอยู่ใน instance ตรงนี้นะครับรูปประตูกดตัว U เข้ามาได้เลย ซึ่ง dungeon มันจะมีหลายแบบอย่างเช่นอันแรกที่เป็น Rift มันจะเป็น dungeon drop ของ ซึ่งมันจะได้ EXP ด้วยนะเห็นไหมEXP up level นี่แหละครับ dungeon เนี่ยมันมีหลายแบบมี dungeon ที่อัพลงอัพของ dungeon ที่เป็นอีเวนต์หรือว่า dungeon ที่จะไปหาทรัพยากรนะครับหรือว่าChaotic Invasion มันจะมี dungeon ที่เป็นรายวันและเป็นรายสัปดาห์ อย่างเช่นไออันเนี้ย Chaotic Invasion เนี่ยก็เป็นรายสัปดาห์อะไรเงี้ยนะหรือว่าไต่หอ Endless ก็เป็นรายสัปดาห์นะครับแต่ว่าอันที่เป็นรายวันเนี่ยมันก็จะมีอันนี้นั่นก็คือ dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มหาของสวมใส่ นี่เห็นไหมเกาะเสื้ออะไรเงี้ยแล้วก็เลเวลแล้วก็ทรัพยากรตรงนี้ นะครับกับอีกอันนึงคือที่เป็นรายวันคือ dungeon อันนี้นะครับ Fantasy Fable เป็น dungeon ที่เอาไว้หาทรัพยากรปลดล็อกตามเลเวลเห็นไหมครับ drop ทรัพยากรเอาไว้ตีบวกอาวุธอัพขั้นอาวุธ ซึ่งไอ้ dungeon รายวันนี่แหละครับมันจะต้องใช้ แต้มใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ mana ไอ้ใช้ Energy แล้วกันเนาะซึ่ง Energy คือนี่ครับ Daily Gameplay Time จะมีให้วันละ 240 นะทุกท่าน ซึ่งไอ้มันสามารถสะสมได้ถึง 480 นะ ดังนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วไม่ทันอ่ะวันเนี้ยเอ้ยวันนี้ผมไม่มีเวลาเล่นเลยอ่ะเก็บไว้ 2 วันแล้วค่อยมาเล่นทีเดียวก็ได้ ก็คือข้ามไป 1 วันแล้ววันถัดไปก็มาเล่น เพราะมันจะสะสมได้สูงสุด 480 นาที นะครับ ซึ่ง 480 นาทีเนี่ยไม่ต้องตกใจไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่น 480 นาที หรือเล่น 210 นาทีนั่นคือ 4 ชั่วโมงไม่ใช่นะครับ มันคือการใช้แต้มจาก dungeon นี้นั่นเองเนี่ยสมมติเราลงดันเก็บของนะครับ มันจะเขียนอย่างนี้ว่าโหมด duration นะครับจะใช้ 30นั่นหมายความว่าอะไร แปลว่าวันหนึ่งเนี่ย6เท่าไหร่วะ8 3วันหนึ่งคุณลงได้ 8 ครั้ง dungeon รายวันเนี่ยลงได้ 8 ครั้ง ก็เลือกเอาว่าจะลง dungeon หาของ หรือว่าจะลง dungeon หาทรัพยากร นั่นเอง นะครับทุกคน อันนี้เป็นเรื่องของการเก็บเลเวลกับเรื่องแต้มเนาะอธิบายกันก่อนนะ ทีนี้เป้าหมายสำคัญของการเล่น Ragnarok นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเลย ผมก็จะบอกว่าเราต้องเก็บเลเวลนะครับเลเวลสูงยิ่งดีอย่างที่บอกและเลเวล job เลเวล job เนี่ยมันจะเอาไว้เปลี่ยนคลาสเดี๋ยวให้ดูดิคลาสอยู่ไหนวะ อ๋อแป๊บนึงนะ มันจะเอาไว้เปลี่ยนคลาสนั่นเองนี่นะครับคลาสของตัวละครเราเห็นไหมเริ่มแรกสุดเลยเนี่ยเราเป็นแค่ Archer ง่อยๆนะ Archer ง่อยๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสพอเป็นคลาส2นะครับก็เป็น Hunter หรือจะเป็น Bard เป็น Dancer ก็ได้ แล้วก็คลาส3เป็น Sniper หรือเป็นคลาสของ Bard Dancer ว่าไปนะครับซึ่งการเปลี่ยนคลาสแต่ละคลาสเนี่ยมันใช้เลเวล job เห็นไหมเห็นไหมครับ มี job level เอออันนี้เป็นเรื่องใหม่อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางคนเนาะ ดังนั้นใครเล่นเป็น Archer นะครับ เก็บ job Archer ถึง 40 แล้วคุณก็มาเปลี่ยนเป็น Hunter แล้วก็วนเก็บ job อีกรอบหนึ่งมันจะ job มันจะ reset กลับเป็นเลเวล1หลังจากคุณเปลี่ยนเป็น Hunter เก็บ job ให้ถึง 40 มาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเป็น Sniper อย่างผมเนี่ยใกล้ 40 ละก็เดี๋ยวจะเป็น Sniper นะ เออ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอย่างหนึ่งเทคนิคในการเก็บเลเวล อันนี้พูดถึงเรื่องของแต้มเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เรื่องของ mechanic พื้นฐาน อันนี้พื้นฐานของผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันเนาะ มา ทีนี้นะครับ การฟาร์มเนี่ยมันมีเทคนิคอยู่ มาดูกันเทคนิคของการฟาร์มคืออะไรหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือของสิ่งนี้ที่หลายคนอาจจะไม่รู้และพลาดไป ซึ่งแรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นคือของ Light Sense Cape เซตพวกนี้เนี่ยให้ดูดีนะครับ มันจะบอกว่า Job EXP for Killing Monster บวก 10%นั่นหมายความว่าคุณจะได้ XP เพิ่มขึ้น 10%อ้าวชิบหายแล้วกูเอ้ยวันนี้ผมฟาร์มผมลืมใส่ กูก็ว่าแล้วเวลช้า โอ้โห จบจัดเลย จบจัดเลยครับ วันนี้ผมฟาร์มผมลืมเปลี่ยนของ ชิบหายเลย เออว่ะ เนี่ย อันนี้คือของเซตล่าบอสไง จริงๆ เวลาเราจะฟาร์มมอนเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นเซตอัพเวลนี้ก่อนนะ ผมก็ว่าแล้วทำไมเวลขึ้นช้าจังวะ โอ้ย แล้วฟาร์มไปหมดแล้วก็ด้วยกูเอ้ยเซ็งเป็ดเลยขอบ่นนิดนึง <laughs> อ่ะหาจากไหนนะ หาจากไหนมาดูกัน มาดูกันครับ คือหาจากตรงนี้นะ นี่ นี่ครับ อันนี้น้อง License Cape ให้มาที่เมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ตรงกลางเดินมาตรงนี้เลยเนี่ยปุ๊บ นี่ครับ ร้าน Event Item กด Event Item นะครับ อยู่ตรงนี้กดอาวุธเนี่ยครับ ซื้อเลยแต่มันจะใช้เงินนะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ทั้งหลายนะครับ แนะนำให้เก็บเงินมาซื้อของพวกนี้เพราะมันเอาไว้ฟาร์มเลเวล เลเวลคุณจะขึ้นเร็วมาก ชิบหายละ ผมพลาดละ เวลไม่ทันชาวบ้านละ พลาดไปหนึ่งวัน คือเอาจริงถ้าผมใส่เซตฟาร์มเลเวลวันนี้ผมน่าจะได้สัก 72 73 หรือ 74 เลยก็ได้นะเนี่ย พลาดพลาดจัดมากเลยอะรีไม่ได้แล้วด้วย โอ้โห อันนี้คือพลาดหนักเลย คือพลาดแล้วพลาดเลยนะ บอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยนี่เซ็งเป็ด ชิบหาย อ่ะช่างมัน มาครับ ก็อย่าลืมนะ มาซื้อเซตถ้าไม่ตังค์เรามาซื้อเซตกันด้วย หรือถ้าใครจะเติมตังค์เนี่ย อย่างแรกให้ซื้อเลยคือซื้อเซตอันนี้นะครับ เอาไว้ฟาร์มเวล จะได้ไม่พลาดกัน และอีกเทคนิคหนึ่งในการฟาร์มก็คือ อย่าลืมใช้โซ่กันด้วย นี่ โซ่ก็มาซื้อด้วยนะ เพราะว่าโซ่เนี่ยมันทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น มันจะคูณ 4ทำให้ไอ EXP เราได้เร็วขึ้น แล้วก็ฟาร์มได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้โซ่ด้วยนะครับ มี 2 อย่างก็คือไอตัวเซตฟาร์มเวลกับเรื่องโซ่นะ อันนี้ห้ามลืมนะทุกท่าน และอีกอย่างหนึ่งคือไอเรื่องของการฟาร์มเนี่ย เวลาตีมอนมันจะกินขีดจำกัดนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นหลายคนจะคิดว่า เอ้ย ผมไปตีมอนทำ quest เล่นๆเนี่ย แม่งก็กินหมดดิเวลก็ขึ้นน้อยไม่อยากฟาร์มตัวอ่อนๆทำยังไง มีวิธีนั่นก็คือไปที่ setting นะครับ กดที่ setting เข้ามา มันจะมีตรงนี้ให้ติ๊ก ถ้าเกิดคุณติ๊กเนี่ย แปลว่าคุณตีมอนเนี่ย มันจะกินเวลา แล้วจะทำให้คุณได้เลเวล ดังนั้นถ้าเกิดเวลาคุณไปทำ quest ไปตีมอนกากๆ ไปช่วยเพื่อน ไปเดินเล่น อะไรเงี้ย ให้เอาติ๊กตรงนี้ออกก่อน นะครับ จะได้ไม่พลาดกัน ผมก็พลาดเหมือนกัน อันนี้พลาดมาเยอะแล้ว อันนี้พลาดมาก็มาแชร์กันแล้วกันเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของเลเวลก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาแชร์เรื่องของจุดฟาร์มแล้วกัน ว่าฟาร์มที่ไหนกันดีหรือว่ายังไงกันดี แล้วก็อย่าลืมมาเข้ากิลกันนะ กิลมี Discord ด้วยนะครับทุกคน สามารถเข้า Discord กันได้ แล้วก็ Discord มีพร้อมมาก มีแชร์เทคนิค มีทุกอย่าง มีพูดคุย มาเข้ากิลกันได้นะครับ เดี๋ยวแปะ Discord ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นชาวเกลือกันได้ที่ช่อง YouTube เราด้วยนะครับ กดสมัคร member ที่ใต้คลิปเลยหรือว่าที่หน้าช่องก็ได้ ฝากติดตามไลฟ์กันที่ช่องด้วย เดี๋ยวมีไลฟ์ด้วยนะครับสำหรับ RO นะ ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ